สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมทำเองกินเองกับแม่มิ้วนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กมะม่วงในกระทะง่ายๆ ไม่ง้อเตาอบอร่อยอร่อยกินกันค่ะ บ้านไหนมีมะม่วงเยอะหรือว่าใครชอบทานมะม่วงอยู่แล้ว ลองทำเมนูนี้กินในครอบครัวกันนะคะ ใครชอบเดี๋ยวเราลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้จัดเตรียมวัตถุดิบเนื้อเค้กตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลยนะคะ จัดเตรียมพร้อมๆแล้ว เรามาเริ่มทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วจะแยกไข่แดงไข่ขาวให้ดูก่อนนะ วันนี้ใช้ไข่เบอร์2 4 ฟอง แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดนะคะ วิธีการแยกก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ช้อน 2 อันนะคะ สลับไปมาแบบนี้ เวลาแยกอย่าให้ไข่แดงแตกปนไข่ขาวแม้แต่นิดเดียวนะ จะทำให้เวลาเราตีไข่ขาว ตีขึ้นฟูได้ยากนะคะ เรียบร้อยก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมแล้วก็ใส่ไข่แดงที่เราแยกเมื่อกี้นะคะ ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้2ส่วนนี้เข้ากันดีจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ใส่ส่วนของน้ำกะทิตามลงไปค่ะ ซึ่งวันนี้แม่มิ้วใช้เป็นกะทิกล่องของตราอร่อยดี หัวกะทิแท้ 100% นะคะ กล่องใหญ่แบบนี้เปิดฝาใช้งานง่ายมากๆเลย หลังเปิดใช้งานเก็บได้อีกประมาณ 5 วันในตู้เย็นค่ะ กะทิยี่ห้อนี้เขาจะขาวข้น หอมมันกลิ่น รสชาติคือดีมากๆเลย แม่มิ้วแนะนำไปหาซื้อมาใช้ทำเมนูข้าวหวานได้แบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อติดบ้านไว้นะคะ ตามด้วยเกลือป่น กลิ่นวานิลาเพิ่มความหอมนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชแม่มิ้วใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ร่อนในส่วนของของแห้งตามลงไปค่ะ ก็จะมีแป้งเค้กแล้วก็ผงฟูนะคะ เรียบร้อยก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันดี เป็นเนื้อเดียวกันไม่มีแป้งจับตัวเป็นก้อนค่ะ ผสมจนได้เนื้อประมาณแบบนี้นะ ก็ปิดฝาพักเอาไว้ จากนั้นเราไปตีไข่ขาวกันต่อค่ะ ไข่ขาว 4 ฟองที่เราแยกเอาไว้ในตอนแรกนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวคั้นสดครึ่งช้อนชา ส่วนนี้ใช้ครีมออฟทาแทนได้นะคะ แล้วก็วันนี้แม่มิ้วจะใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะ เราจะใช้สปีด 3 ตีให้ขึ้นฟองหยาบๆก่อนค่ะ พอขึ้นฟองหยาบๆได้แบบนี้ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะ แต่ว่าให้แบ่งใส่น้ำตาลทราย 3 ครั้ง แต่ละครั้งให้ตีประมาณ 30 วินาทีนะคะ ขั้นตอนนี้ใครไม่มีเครื่องตีไฟฟ้า แนะนำให้ใช้ตะกร้อมือได้ แต่ว่าจะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ก็จะเมื่อยแขนนิดนึง แต่ทำได้เหมือนกันนะคะ พอเราใส่น้ำตาลทรายครั้งที่ 3 นะ ตีอีก 30 วินาที แล้วก็ปรับใช้สปีด 5 ตีต่ออีกสักประมาณ 2 นาทีถึง 2 นาทีครึ่งนะคะ จนกว่าเขาจะตั้งยอดกลางหรือว่ายอดอ่อนก็ได้ค่ะ ตีจนตั้งยอดได้ประมาณแบบนี้นะคะ หรือว่าอ่อนกว่านี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นปรับใช้สปีด 1 ตีตักฟองอากาศอีกสักประมาณ 1 นาทีนะคะ เราก็จะได้เนื้อเมอแรงหรือว่าเนื้อไข่ขาวที่เนียนละเอียดแบบนี้ค่ะ ก็นำไปผสมกับแป้งส่วนแรกที่เราเตรียมเอาไว้ แม่มิ้วจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ค่อยๆผสมทีละส่วนจนเข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องผสมอย่างเบามือแล้วก็เร็วนะ อย่าผสมนานเกินไปจะทำให้โครงสร้างไข่ขาวของเรายุบตัวได้นะคะ ประมาณแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็นำไปเทใส่พิมพ์หรือว่ากระทะที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย วันนี้แม่มิ้วใช้กระทะขนาด 24 เซนนะคะ ให้รองกระดาษไขที่ก้นกระทะแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ค่อยใส่ตัวเนื้อแป้งหรือว่าเนื้อขนมลงไปให้แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ ตัวเนื้อขนมเราจะอบ 2 ครั้งด้วยกันนะคะ เพื่อให้ได้เค้ก 2 ก้อนค่ะ แล้วก็ใช้ไม้คนแบบนี้ไล่วนไล่ฟองอากาศ แล้วก็ให้เนื้อขนมของเราเรียบเนียนสวยงามนะคะ แล้วก็นำไปวางบนเตาแก๊สเปิดไฟได้เลย เราจะใช้ไฟอ่อนสุดเท่านั้นนะคะ ให้ปิดฝาแบบนี้ค่ะ ถ้าฝามีรูก็ปิดให้เรียบร้อย เราจะใช้เวลาอบประมาณที่ 20 นาทีนะคะ หลังจากที่อบผ่านมา 20 นาทีค่ะ เราก็จะได้เนื้อขนมแบบนี้นะ ใครไม่แน่ใจว่าสุกดีหรือยังใช้ไม้จิ้มลงไปแบบนี้ถ้าไม่มีของเหลวติดมา แสดงว่าสุกดีแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลย แล้วก็อบเนื้อขนมส่วนที่เหลือหรือว่าอีกก้อนหนึ่งต่อได้เลยนะคะ อันนี้แม่มิวก็อบครบ2ก้อนเรียบร้อย เราจะพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทนะคะ แล้วก็ค่อยแกะกระดาษไขแบบนี้ออกไปค่ะ ก็จะได้เนื้อเค้กสวยๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาตกแต่งก้อนเค้กกันนะคะ ใครจะตกแต่งในกระทะเหมือนแม่มิวก็รองกระดาษไขที่ก้นกระทะแบบนี้ด้วยค่ะ แต่แนะนำให้ทำข้างนอกก็จะสะดวกกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมกันนะ นำชามผสมหัวตีแช่ช่องแช่แข็งก่อนประมาณ 10 นาที ค่อยใส่วิปปิ้งครีมแล้วก็น้ำตาลทรายตามลงไป วันนี้แม่มิวใช้ครีมสดนะคะ ถ้าใครใช้ครีมแบบ non-dairy หรือว่าครีมเทียมก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้เครื่องตีไฟฟ้า แม่มิ้วใช้ speed 4นะคะ ตีวิปปิ้งครีมจนกว่าเขาจะตั้งยอดหรือว่าตั้งยอดแข็งเลยค่ะ ตีจนตั้งยอดได้ประมาณแบบนี้นะคะ หรือว่าจะตั้งยอดแข็งกว่านี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นแม่มิ้วจะนำใส่ถุงบีบนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการบีบใส่ทำไส้ขนมเค้กนะก็จะบีบเป็นทรงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะใส่ไส้ข้างในเป็นเนื้อมะม่วงน้ำดอกไม้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ ปิดทับด้วยวิปครีมอีกรอบหนึ่งนะคะ เรียบร้อยก็ปาดหน้าวิปครีมให้เรียบค่ะ ให้เสมอเท่าๆกัน ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ประกบเนื้อเค้กอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ลงไปค่ะ เราก็จะได้ก้อนเค้กที่มีตัวไส้1 layer อยู่ข้างในแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนำไปเข้าตู้เย็นพักเอาไว้นะคะ จากนั้นเรามาเตรียมส่วนสุดท้ายก็คือตัวหน้านิ่มมะม่วงนะคะ ให้จัดเตรียมวัตถุดิบตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลยลำดับแรกนะคะ เรามาปั่นมะม่วงกับตัวน้ำกะทิก่อนค่ะจากหลายคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าแม่มิวพูดถึงตัวแคมเปญของกะทิอร่อยดี ที่เขามีแคมเปญรวยทะลุ10 ล้าน แจกรถไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาคนะคะ ใครที่ใช้กะทิก็ตักด้านที่มีสติกเกอร์ส่งไปลุ้นรางวัลกันได้เลยนะคะ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ตั้งแต่เขาจับรางวัลมาก็ได้รางวัลใหญ่ๆกันหลายคนเลยนะคะ ก็ไปหาซื้อแล้วก็ส่งไปลุ้นรางวัลกันนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนนะ เรียบร้อยนะคะ ก็นำไปเทใส่หม้อได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายสูตรนี้หวานพอดีนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับได้ตามชอบนะ ใส่ลงไปแล้วก็ชิมเอาก็ได้ค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมตัวน้ำกะทิที่ผสมกับแป้งข้าวโพดนะคะ ส่วนนี้ใครไม่มีแป้งข้าวโพดสามารถที่จะใช้แป้งมันหรือว่าแป้งกวนไส้แทนได้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีให้แป้งละลายดีทั้งหมดเลยนะคะ พอแป้งละลายดีแล้วนะคะ ก็นำมาเทใส่หม้อเนื้อมะม่วงที่เราปั่นเมื่อกี้ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการที่จะกวนตัวหน้านิ่มนะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดเลยนะคะ จนกว่าตัวหน้านิ่มมะม่วงของเราจะข้นแล้วก็สุกดีนะคะ พอคนจนข้นได้ที่ประมาณแบบนี้ก็ใส่เนยเค็มตามลงไป ส่วนนี้ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่ก็จะทำให้ตัวหน้านิ่มของเราเงาสวย แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะ ก็จะได้หน้านิ่มมะม่วงนะคะ สวยๆแบบนี้ก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ เทใส่ตอนที่ร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ จะไหลลงไปง่ายๆแบบนี้เลย กำลังสวยงามนะคะ จากนั้นแม่มิ้วจะนำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณที่ 1 ชั่วโมงให้เขาเซ็ตตัวดีก่อนนะคะ หลังจากที่เรานำเข้าตู้เย็น 1 ชั่วโมงให้เขาเซ็ตตัวดีแล้วก็ค่อยนำมาตกแต่งหน้าเค้กได้ตามชอบค่ะ วันนี้แม่มิ้วก็จะใช้เนื้อมะม่วงนะคะ หั่นเต๋าแบบนี้มาตกแต่งเอานะ อันนี้ก็ตกแต่งได้ตามชอบเลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เค้กมะม่วงกระทะของเราในวันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เค้กมะม่วงกระทะของแม่มิ้วน่าทานไหม เดี๋ยวแม่มิ้วจะตักแบ่งนะคะ ในกระทะแบบนี้เลย ใครนะคะที่ไม่ได้รองกระดาษไขที่ก้นกระทะแบบแม่มิ้วอย่าตักแบ่งแบบนี้ จะทำให้กระทะเป็นรอยได้นะคะ แนะนำให้ทำนอกกระทะนะ ก็จะตักแบ่งได้ง่าย แล้วก็นำเนื้อขนมออกมาทานได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมข้างในกันค่ะ นี่นะ เนื้อขนมเค้กข้างในพร้อมกับตัวไส้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ใครชอบต้องไปลงมือทำกินกันนะคะ ทำง่ายมากๆเลย ไม่มีเตาอบทำในกระทะแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่สำคัญใครที่ทำขนมเค้กมะม่วงเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมนะคะ กล่องกะทิอร่อยดีตักกล่องด้านที่มีสติกเกอร์ รวยทะลุ 10 ล้าน แจกรถไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาค เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อย ส่งไปที่ตู้ปน 89 ปน บางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ 10570 ตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะ เขาจัดแคมเปญมาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา จัดจนถึงวันที่ 24 สิงหา 2566 นี้นะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งหรือว่าใครที่อยากเป็นเศรษฐีรีบๆเลยนะคะ ยังมีเวลานะ แล้วรอลุ้นข่าวดีเป็นเศรษฐีไปด้วยกันเศรษฐีคนต่อไป อาจจะเป็นเราก็ได้นะคะ แม่มิ้วส่งไปเรียบร้อยนะ รายละเอียดแคมเปญเดี๋ยวแม่มิ้วลงใต้คลิปให้อีกทีนึงนะ ก็เข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำเมนูนี้กินกันนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่มิ้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ